สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกแปด มาแจ้งข่าวให้ผู้สูงอายุทราบครับ เงินพิเศษผู้สูงอายุโอนรอบเก็บตก สาม ครั้ง ครั้งที่หนึ่งโอนพรุ่งนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่เป็นผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรคนจนคงทราบครับ เมื่อเดือนกันยายน สองห้าหกแปด มีการโอนเงินพิเศษให้เดือนละร้อย ของเดือนกุมภาพันธ์หกแปด ถึงกันยายน หกแปด นี่แปดเดือนสูงสุด แปดร้อย โอนไปแล้วครับเมื่อวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด แต่ว่าในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด มีผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรคนจนที่ยังไม่ได้รับการโอน โอนไม่สำเร็จ เพราะบัญชีไม่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชน สิบสาม หลัก เขาก็เปิดโอกาสให้ไปแก้ไข พอไปแก้ไขแล้วผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้ว ก็จะได้รับการโอนเงินในรอบเก็บตก ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไวได้ไวผูกช้าได้ช้าครับสำหรับการโอนรอบเก็บตกครั้งที่หนึ่งโอนพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกแปด นะครับ ก็คือผู้ที่ ผูกบัญชีพร้อมเพย์ ภายในไม่ช้ากว่า ยี่สิบ ตุลาคม หกแปด ก็จะได้รับการโอนเงินรอบเก็บตกเงินพิเศษผู้สูงอายุ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกแปด ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ เฉพาะผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ เงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลักรอบเก็บตกครั้งที่หนึ่งพรุ่งนี้ครับ ยี่สิบสี่ ตุลาคมโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ครับ ส่วนใครที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ช้ากว่าวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกแปด แต่ ผูกพร้อมเพย์ ไม่ช้ากว่า สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แทนที่จะได้รับเงินโอนรอบเก็บตกในวันพรุ่งนี้ ก็จะ ยังไม่ได้พรุ่งนี้นะครับ จะไปได้โอนรอบเก็บตกในครั้งที่สอง จะได้โอนรอบเก็บตก ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกแปด นอกจากนั้นใครยังไม่ผูกพร้อมเพย์เลยหลังวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี่ แต่ไปผูกพร้อมเพย์วันที่ สิบเก้า ภายในไม่เกิน สิบเก้า ธันวาคม ก็จะได้เงินโอนรอบเก็บตกรอบสุดท้าย ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกแปด แต่อย่างไรก็ตามครับ รอบ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกแปด แม้ไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ก็จะได้ เพราะรอบ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกแปด นี้ เขามีช่องทางโอนพิเศษอีก ก็คือ แม้ไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ก็จะโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกเดือนนั่นแหละครับ ก็รอรับ ยี่สิบสี่ ธันวาคมสำหรับใครไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์เลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรคนจนควรจะผูกพร้อมเพย์ไว้ดีกว่า เพราะอะไรครับ ผูกพร้อมเพย์ไว้และรักษาบัญชีไว้ อย่าให้มันโดนปิดโดนล็อกนะครับ เพราะว่าเงินแบบนี้จะมีทุกปีครับ เงินพิเศษผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรคนจนเนี่ยจะมีทุกปี สำหรับคลิปนี้ก็แจ้งให้ทราบครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ